สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมา Review กับ Tablet ที่อยู่ข้างหลัง Tablet ที่หลายคนมองหาอยู่ และ Tablet ตัวนี้ผมก็เป็นเจ้าของเรียบร้อยนะครับ iPad Air M2 ขนาด 13 นิ้ว เรามารับชมกันว่าเหตุผลอะไรถึงเลือกซื้อ iPad ครับ สำหรับขนาดของ iPad ตัวนี้นะครับ หน้าจอ 13 นิ้วนะครับ ซึ่งไม่ใช่ Tender นะครับ ไม่ใช่ Tandem นะครับพูดผิด หน้าจอขนาด 13 นิ้วไม่ใช่ Tandem นะครับ จะเป็น Liquid Retina Display แบบเดิมนะครับ ข้อดีของมันก็คือ มันก็ทำให้ต้นทุนนั้นประหยัดลงไปได้นะฮะ ก็ทำให้คุณสามารถที่จะได้ iPad ขนาดจอใหญ่บิ๊กบึ้มแบบนี้ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่
29,900 บาทสำหรับขนาด 13 นิ้ว แต่ถ้าเป็นรุ่น cellular ก็จะต้องเพิ่มตังค์ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนั่นเองครับ
ด้วยกันเนาะออกมานะครับคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระหว่าง iPad ตัวนี้นะครับกับรุ่นที่แล้วไม่ว่าจะเป็น 11 นิ้วหรือ 13 นิ้ว 13 นิ้วคือไซส์ใหม่เลยนะครับ กล้องนะครับจะถูกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งของการวางที่เป็นแนวนอนนะครับ3ต่อ2ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทำให้ในเรื่องของการใช้ conference นั้นจะดูง่ายขึ้น แต่ว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ปกติเนี่ยหน้าจอมันจะเป็นหน้าจอแบบ เงาไม่ใช่หรอแล้วทำไมพี่เป็นหน้าจอแบบด้านมาล่ะโอเคสารภาพบาปครับผมไปติดฟิล์มของ Lab C มานะครับซึ่งเป็นฟิล์มที่มีคุณภาพสูงแล้วก็คล้ายกับตัวของ กระดาษนั่นเองครับก็จะให้ในเรื่องของ texture ที่ดีแล้วก็สีสัน drop ลงน้อยนะครับน้อยมากจริงๆนะครับเนี่ยแทบจะไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่เลยปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นเนี้ยแล้วผมเปิดไฟสตูนะครับทางด้านบนเนี่ยอาจจะมีไฟโผล่มาบ้างจนต้องไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองครับ และที่สำคัญครับ ด้านบนนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะใส่ Apple Pencil Pro แบบนี้ นี่คือ Pencil Pro ที่ผมไป ซื้อมาด้วยนะครับคือเซตนี้แบบตั้งใจมาใช้เลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ
พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมี ลำโพงนะครับ แบบนี้ แต่ว่าที่จริงอะลำโพงมีแค่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็มีปุ่ม power พร้อมกับ Touch ID หมายความว่าเราสแกนนิ้วแล้วก็ปลดใช้งานได้เลย ด้านล่างนี้นะครับเป็น USB นะครับเวอร์ชัน2.0 นะครับ เป็น Type C แล้วก็มีลำโพงมาให้อีกเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่บอกกันว่าช่องไหนคือลำโพง แต่ว่าผมเดาเลยว่าช่องบนแน่นอน พลิกมาด้านหลังนี้นะครับ คุณก็จะเห็นกล้องนะครับ ซึ่งกล้องของ Tablet นั้นเราก็จะ present แบบว่า กล้องนั้นก็จะมีความละเอียด 22 ล้านพิกเซลแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็มีลำโพงมาให้ ถ่าย 4K ได้นะครับ แล้วก็มีระบบกันสั่นมาให้ ตรงด้านล่างนี้นะครับมี Smart Connector สำหรับเสียบกับคีย์บอร์ดได้ก็รองรับ Magic Keyboard นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญครับโลโก้ Apple อยู่ตรงนี้นะฮะแต่ ข้อที่จะเป็นข้อสังเกตนะครับของตัวนี้ หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ iPad ตัวใหม่อ่ะมันมี 2 รุ่นคือ 13 นิ้ว แล้วก็ iPad ที่เป็น iPad Pro เนาะแล้วก็ iPad Air แบบนี้ และคีย์บอร์ดเดิมนะครับ มันใช้ได้ไหม นี่คือ Magic Keyboard ครับ และเป็น Magic Keyboard ตัวเดิม ปัญหาของ Magic Keyboard ที่ผมสามารถ present ได้นะครับ คือมันเป็นคีย์บอร์ดที่ เราไม่สามารถจะกางมันแบบเต็มๆได้นะครับ คือมันจะกางในลักษณะแบบนี้นั่นเอง เนี่ยคือจะกางแล้วก็เอาเครื่องวางไว้เฉยๆนะครับ ข้อข่าวดีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ คีย์บอร์ดถ้าใครมีตัวเดิมนะครับ รุ่นเดิมใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย คือใช้ได้รุ่นทั้งรุ่น Pro 12.9 นะครับ แล้วก็ตัวของ Air 13 นี่ก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นปี 2024 ของ iPad Pro ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน เหตุผลก็คือตัวเครื่องนั้นบางลง แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งของตัว Smart Connector นะครับ พอวางปุ๊บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะติดเลยนะครับ แล้วเวลาเอาออกนั้นก็ใช้คำว่ายากเย็น มากนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของบลูทูธแล้วก็มีความแม่นยำในการพิมพ์ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ดังนั้นใครที่จะซื้อมาพิมพ์นั้นผมก็ถือว่าก็ cheer up อยู่ประมาณนึงแล้วนะ ไหนๆแล้วเราก็พูดถึงแป้นพิมพ์กันนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวของ Magic Keyboard นะครับ รุ่นแรกนะครับ การพิมพ์อาจจะเหมาะกับคนที่มีนิ้วระดับกลางๆ เพราะว่าถ้าเป็นคนที่นิ้วใหญ่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึง อย่างไรก็ตามครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะเริ่มปรับชินกับมันได้แล้ว สิ่งที่ผมยังไม่โอเคสำหรับในตัวของคีย์บอร์ดตัวนี้นั่นก็คือเรื่องของ Touchpad ที่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กไปหน่อยนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ ในการที่ใช้แบบ Magic Keyboard ก็จะทำให้เราสามารถตั้ง iPad แล้วก็ใช้นิ้วหรือใช้ตัวของ Apple Pencil Pro นะครับ ในการทำงานค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรเลยทีเดียวครับ
No one escapes my sight.
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของลูกเล่นนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้อัปเดตเป็น iOS เวอร์ชัน18 นะครับ ซึ่งตอนนี้ iOS เวอร์ชัน18 เนี่ย เราสามารถที่จะให้คุณอัปเดตนะครับ ในรูปแบบของ Public Beta ได้แล้วนะครับ เนี่ยเวลาที่เรากดนะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกแบบนี้ได้ อันนี้คือผมได้มีการ install ไปแล้ว แล้วก็สามารถที่จะกดแบบนี้ได้เลย Public Beta นะครับ ย้ำไว้ก่อนว่าถ้า มันมีอะไร บกพร่องอยู่นะครับ ก็ใช้คำว่าบกพร่องน้อยกว่าเวอร์ชัน Develop นะครับ อยู่พอสมควรนะฮะ แต่ว่าสำหรับในตอนนี้ขอสาธิตเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นตัว ของ รุ่นปกตินะครับ คือ iOS 17.5 นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วอ่ะมันก็มีจุดเด่นอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะหนึ่งนะครับก็คือ แอปพลิเคชันนั้นก็มีมาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ freeform นะครับ ก็มีมาให้นะครับ สามารถที่จะ ทำภาพนะครับ แล้วก็ทำเป็นแบบเหมือนกับ ตัวของชาร์ตต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ2นะครับคือตัวโน้ต โน้ตนะครับก็เป็นแบบนี้ ข่าวดีนะครับ ถ้าสมมติเราใช้กับตัวของ Apple Pencil Pro นะครับ แล้วเป็น iPad ใหม่เนี่ย เวลาที่เราจะกดวาดนะครับ เราสมมุติเราจะวาดแบบนี้นะครับ วาดธรรมดามันก็ไม่พอนะครับ สมมุติว่าเรากดนี้ปุ๊บก็สามารถที่จะลบออกได้แบบนี้นะครับ เนี่ย บางทีอยากให้วาดเฉยๆอ่ะมันก็ไปเขียนให้ซะงั้น อ่ะทีนี้ถ้าสมมุติเราจะใช้ฟังก์ชันนะครับ อย่างเช่นตัวการบีบนะครับของ Pencil นี่ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ custom สีนะครับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกว่าจะวาดเป็น Object ก็ได้นะครับ หรือเลือกเป็นสติกเกอร์อะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้สะดวกดีนะครับสำหรับในเรื่องของ การวาดบน iPad แบบนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราเข้าแบบโปรแกรม Procreate นะครับProcreate นี่คือโปรแกรมวาดภาพเนี่ยแต่เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าหน้าตาเหมือนอะไร <laughs> หน้าตาเหมือน GoPaint เลยนะครับที่จริงมันคือ original ของ GoPaint เลยก็ว่าได้นะฮะเนี่ยมันปัดไปปัดมาก็สามารถปัดได้แบบนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับก็เราสามารถที่จะ custom ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเครื่องมือมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเครื่องมือเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนัก ยกเว้นอย่างเดียวครับ ถ้าเราเลือกแบบพู่กัน เดี๋ยวขอลองเลือกพู่กันหน่อยนะ เพราะว่า GoPaint เนี่ยมีพู่กันที่เลือกหลากหลายรูปแบบมาก
ประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าเราอยากแบบวาดเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเราแบบว่าจะบิดเนี่ย ก็สามารถที่จะบิดได้นะครับ แต่ว่าสิ่งตัวไหนที่จะเห็นได้มากกว่ากัน มันคือโน้ต โน้ตครับ โน้ตจะเห็นได้เยอะสุดนะครับ สมมุติว่าเราต้องการวาด something สักอย่างหนึ่งนะครับ เราเลือกเป็นนี้แล้วกันเนาะ แล้วเราวาดเป็นหัว อันนี้นะครับ สมมุติว่าเราเลือกเป็นแบบหัวใหญ่ เอาหัวใหญ่หน่อยนะครับ ตอนนี้เราเป็นหัวเล็กนะครับ เนี่ย ปัดปุ๊บ โอ้โห หัวเยอะมาก เราเลือกเป็นแบบพู่กันละกันเนาะ อันนี้นะครับ มันจะเป็นพู่กันเปล่า เวลาเรากดนะครับ ปกติถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะเปลี่ยนหัวได้เลยนะฮะ แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับความชำนาญ นี่ โอ้ นี่ไงครับ สามารถกดแล้วก็บิดได้ กดแบบไหน คือกดเป็นน้ำหนักนะครับ แบบนี้ ถ้าเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เราก็บิดเนี่ย สามารถที่จะวืด วืด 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 เงี้ย วืด เงี้ยได้เลย ก็นี่แหละครับ คือความสามารถของ Pencil Pro นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ราคา 4,900 ครับ ก็คิดพิจารณากันดูดีๆนะครับ
แต่อย่าพึ่งครับ เพราะว่าในเรื่องของฟีเจอร์มันไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะครับ แต่ว่ามันจะเข้าสู่ช่วงของ Workwithout PC นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัว iPad OS นะครับเวอร์ชันนี้ก็จะมีฟีเจอร์ในเรื่องของการทำงานที่สามารถรองรับกับหน้าจอหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ เราเข้าไปที่ Setting คุณจะสังเกตว่าตอนนี้ผมเปิดเป็นแบบ Stage Manager นะครับ คือมันสามารถที่จะปรับได้ 2 แบบนะครับ 1นะครับเป็น Split View Split View คืออะไร Split View คืออย่างนี้นะครับ ถ้าปัดผิดก็จะกลายเป็นแบบนั้นนะครับ เราสามารถที่จะลากหน้าต่างย่อยขึ้นมานะครับ แล้วกดตรงกลางปุ๊บเนี่ย ก็สามารถที่จะเป็น Slide Over หรือจะแบ่งครึ่งหนึ่งของหน้าต่างนี้นะครับ สมมุติเราปรับไปเปลี่ยนไปที่แอปอื่น เช่นตัวนี้แล้วกันเนาะ ถ้ามี 3 จุดแบบนี้ คือเราสามารถตั้ง Split View แล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่ง แล้วก็แบ่งขึ้นหน้าจอแบบนี้ได้เลย ก็คือสามารถที่ลากข้ามไปมาไปมาไปมาได้ แล้วก็สามารถจะทำเอกสารได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะย่อนะครับ ย่อได้หมดเลยแบบนี้ และถ้าไม่ต้องการเราก็สามารถกด close แล้วหน้าจอตัวนี้ก็จะกลับมาเต็มนะครับ นั่นคือโหมดแรก แต่โหมด 2 อันนี้คือผมเริ่มใช้แล้วผมเริ่มชินนะครับ ชื่อว่า Stage Manager สำหรับคนที่เคยใช้ Mac นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะสามารถที่จะทำเป็นแบบ produce gesture นะครับ ใช้ 4-5 นิ้ว แล้วก็สามารถ shake to undo ได้นะครับ จุดเด่นนะครับของ Stage Manager คืออะไร คือ 1 เราสามารถที่จะเปิดแอปพร้อมกันแบบนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะขยับนะครับ เนี่ยขยับหน้าตาให้ดูแบบเรียกว่ามีความโดดเด่นนะครับทำให้เราจะปรับให้เหมาะกับการแสดงผลของเราได้ด้วยนะครับ เนี่ยมันก็จะปรับยืดหด ยืดหด ยืดหดได้นะครับ แล้วถามว่าถ้าสมมติว่าเปิดแค่ 2 อันเนี่ยเปิดอีกอันนึงเปิดได้ไหม สมมติเราเอา Spotify มานะครับ นี่สมมติเราแบบนี้แล้วเราก็ลาก อันนี้มา เราก็ยังสามารถที่จะลากนี่มาแบบนี้ได้นะครับ คือแต่ว่าหน้าต่างที่3ก็จะย่ออยู่ข้างหลังแบบนี้ เราจะกดก็คือสลับไปมาแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ ในเรื่องของความเร็วในการทำงานแน่นอนครับ iPadOS ก็โดดเด่นในเรื่องนี้อยู่แล้ว มันก็เลยทำให้การทำงานนั้นเร็วมากยิ่งขึ้น นี่ ก็เลยทำให้ในเรื่องของการที่ปรับตัวนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติชินไปแล้ว ผมว่าตัวนี้มันก็ทำงานได้ดีเลย โดยเฉพาะถ้าเราลองกับโปรแกรม Office ผมลองกดให้โปรแกรม Office ทำงานนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่า add another หรือ full เราลองกด full แล้วกดเป็นสร้างนะครับ แบบ blank สมมุติว่าเราสร้างอยู่นะครับ พิมพ์ อะไรไปอย่างนี้นะครับอ่ะแล้ว เราต้องการ ใหม่อีกทีนะครับ ปัดด้านข้างมันจะเป็นอย่างนี้ ต้องปัดนะครับ ต้องแตะ ที่หน้าจอครั้งหนึ่งขออภัย สมมุติว่าเราพิมพ์แบบนี้นะครับ เอาใหม่ สมมุติว่าเราพิมพ์แบบนี้เอาไว้นะครับ แล้วเราต้องการให้ กด แยกนะครับ หรือว่าเป็น maximum เนี่ย ก็สามารถที่จะลากนี้ได้ หรือว่า นี่ครับ พอแบบนี้เราก็สามารถที่จะกด ให้หน้าอื่นนั้นเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะกด add another นี่ add นี้ สมมติเรากดเอา โคมเอานี่นะแล้วกัน เนี่ย แล้วหน้าจอมันก็จะย่ออัตโนมัติ แล้วก็ยังสามารถที่จะกด add ได้อีก เนี่ย add 3อัน เนี่ยสามารถที่จะมาได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าการแบ่งเนื่องจากมันมีจุดสังเกตก็คือหน้าจอที่เป็นแบบอัตราส่วนของมันนะครับ ที่เป็นแบบ3:2 อาจจะไม่ได้แสดงได้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องย่อให้มันเหมาะสม แล้วก็ปรับไปปรับมาได้ ที่สำคัญครับ คือมันสามารถที่จะต่อเมาส์หรือว่าจะใช้ trackpad นะครับ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สมมติเราใช้ trackpad แล้วจัดการ ก็สามารถที่จะ ปิดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ย้าย นี่ก็ได้นะครับ ก็คือกดเป็น2นิ้วก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็รวมไปถึงถ้าเป็นการซูมก็สามารถซูมได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก iPad นั้นนะถ้าผมใช้งานจริงอ่ะผมจะใช้ Touch Screen ซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่าครับ โอเค ในเรื่องของการทำงาน Workwithout PC แน่นอนครับ iPad เนี่ยก็เลยเป็นเจ้าของ Tablet อยู่แล้ว การทำงานก็เลยจะสมบูรณ์แบบอยู่มาก ๆ เลยทีเดียว ไม่ต้องแสดงอะไรให้ดูมากมาย แค่ไปดู insert นะครับว่าผมใช้งานแบบไหนให้ดูก็ได้นะครับ โอเค เราไปดู insert กับการใช้งานของผมกันว่าผมทำอะไรกับ iPad ตัวนี้กันบ้างครับ
สำหรับในเรื่องของโปรแกรมชื่อว่า Pro Create นะครับ ก็สามารถที่จะเนรมิตต่างๆได้นะครับ ก็เรียกว่าคุณสามารถที่จะทำพวกการ์ดมงคล แล้วก็วาดภาพต่างๆนะครับ สามารถที่จะทำให้รูปทรงต่างๆของภาพเช่นการวาดสามเหลี่ยมนั้นเป็นแบบ ศิลปะได้ แล้วก็ที่สำคัญครับ สามารถที่จะใช้งานกับ 3D ได้ด้วย ถือว่าเด็ดมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ ในตัว iPad นะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro หรือรุ่น Air เวลาเราใช้ Center Stage เราสามารถที่จะใช้อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ เชื่อมกับ Macintosh กับคอมพิวเตอร์ได้เช่นเดียวกันทำให้ในเรื่องของการแสดงผลนั้นจะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
สำหรับ iPad Air M2 นะครับ ก็จะมีกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่านี้เราไม่ได้ซูมนะครับ มันก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้ กล้องหน้าของ iPad Air M2 นะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราถือแค่ระยะประมาณฟุตเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสมมติว่าเรายืดสุดมือเนี่ย คุณก็จะเห็นว่านี่ห่างได้ประมาณนี้เลยนะครับ
เรามาดูสเปคกันนะครับสำหรับ iPad Air M2 มาพร้อมกับ Apple Silicon M2 แล้วก็การ์ดจอเป็น Apple นะครับ Core นะครับมีทั้งหมด 9 Core เลยนะครับ ถือว่าแรงมากๆ มาพร้อมกับแรมนะครับ8 GB ความจำภายในตัวนะครับ ตั้งแต่ 128 จนถึง 256 สำหรับเครื่องนี้เป็น 512 กิกนะครับ เพราะว่าจะมาใช้งานช่วงกับ Notebook ก็ต้องมีความจำเยอะ มาพร้อมกับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6E 5G Bluetooth และก็ GPS พร้อมกับพอร์ต USB Type C แต่ว่าเป็นเวอร์ชันธรรมดา แบตเตอรี่นะฮะขนาด 36.59 วัตต์ hour รองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 20 วัตต์ แต่จริงๆ มันได้มากกว่านั้น
AnTuTu ของรุ่นนี้นะครับทำได้อยู่ที่ 1,963,452 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมานะครับคือ เป็น Geekbench นะครับ เรียกว่าตื่นเต้นแล้วกันเนาะ <laughs> ว่า นี่คือ iPad ที่เรียกว่า แพงที่สุดเท่าที่เคย จับจ่ายมาเลยในชีวิตนะฮะGeekbench ไม่มีไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราทดสอบ 3D Mark ไว้แล้วนะครับ 3D Mark ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห คะแนนก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ไม่ได้คิวรีคิวเลแต่อย่างใดถือว่าคะแนนดีนะครับ ดังนั้นในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ M2 นั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่อย่างใดครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่าเรื่องของ Go Paint โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่าเรื่องของ Pro Create กันนะครับ ว่า Pro Create นั้นอะจากที่เราใช้งานนะครับ เป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับ อาจจะเล่าวนนิดๆหน่อยๆนะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับในการอัดเกม Genshin Impact นะครับ รอบนี้เราเปิดเสียงเต็มนะครับ คุณอาจจะเห็นตอนแรกนะครับ ที่เราเปิดเป็นแบบ ในเรื่องของการแสดงผลออกมานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบเรียกว่าค่อนข้างจะเสียงดีเสียงดังนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเสียงสุดก็เรียกว่าเสียงนั้นถือมาแบบเต็มนะครับ ในการกดเนี่ยอาจจะทำให้หน้าจอที่คุณเห็นนั้นสั่นนิดนึงนะฮะแต่ว่าภาพรวมนะครับในเรื่องของถ้าไปเอาไปเล่นเกม Genshin นั้นผมคิดว่าก็ยังโดดเด่นอยู่นะครับในส่วนนี้ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องต่อไปกันดีกว่านะครับว่าเจ้า iPad Pro ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ นอกจาก eSIM แบบ 5G นะครับ ก็สามารถที่จะต่อ Wi-Fi 6E ได้นะครับ ซึ่งความเร็วที่ได้มานะครับ ก็จะสูงแบบประมาณนี้เลยนะครับ คือช่วงนี้เหมือนกับว่าอินเทอร์เน็ตมันแรงแบบเป็นใจนะครับ แต่ที่จริงก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ด้วยนะครับ ในการทั้งส่งแล้วก็ตัวรับนะครับ อย่างตัวนี้ก็สามารถที่จะรองรับได้สูงอยู่แบบที่คุณเห็นเลยครับ
แน่นอนครับว่าในการใช้งานของเราที่เป็น Workwithout PC นะครับ มันก็จะต้องมีเรื่องของแบตเตอรี่เข้ามา นั่นนะครับเราก็ตอนนี้มีการใช้นะครับแบตเตอรี่นะครับ แสดงผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ low power นะครับสำหรับเวลาที่แบตเตอรี่เหลือน้อย แล้วก็ยังสามารถที่จะบอกเรื่องของคุณภาพแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกได้ครบเลยนะฮะ โอเคมาถึงเรื่องของการใช้งานนะครับ ชาร์จครั้งล่าสุดนะครับเมื่อ 7:30 นะครับ ตอนนี้ไฟเหลืออยู่ที่ 40% นะครับ On Screen Time วันนี้นะครับ ใช้งานไปยาวมากถึง 9 ชั่วโมง 23 นาทีนะครับ ผมก็มีการทำงานด้วยกันนะครับ หลากหลาย แล้วก็มีการ meeting ประชุมอะไรต่างๆ มี แอปพลิเคชันที่ต้องเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งาน ใน บางตัวนะครับ กล้องก็ไม่ได้ใช้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ใช้งานทำงานจริงๆนะครับ iPad
Air 13 นิ้ว คือลากได้เกือบทั้งวันอย่างสบายๆครับ แต่ว่าถามว่าไฟมันร่วงเร็วไหมก็ประมาณนึงครับ มันก็ร่วงเร็วอยู่ แต่มันก็ไม่แบบน่าเป็นห่วงแต่อย่างใด ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของคุณ แต่ถ้าสมมติเอามาทำเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนั้นอะพูดเลยว่าไฟอาจจะลงเร็วกว่านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยว เราจะทดสอบให้คุณดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่ 1 คลิปแล้วดูว่ามันจะเป็นอย่างไร
ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าแล้วเวลาเราเสียบชาร์จนะครับ มันขึ้นแบบไหนนะครับอ่ะเรามาลองเสียบกับ Power 4 นะครับ ตัวเครื่องรองรับกำลังสูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 20 นะครับ ตามสเปค แต่ว่าบางครั้งอาจจะขึ้นไปถึง 30 ได้ก็ขึ้นอยู่กับที่ชาร์จนั่นเองครับ โดยโวลต์มิเตอร์นะครับบอกประมาณ 28 นะครับ ตัวนี้บอก ประมาณ 32ถึง34 ก็คือเท่ากับ Notebook เลยนะครับ แล้วในการชาร์จนะครับ ก็จะใช้เวลาในการทำให้เต็มนั้นนะถ้าสมมุติว่ามีไฟอยู่ประมาณช่วง 80 แบบเนี้ย เดี๋ยวประมาณสักประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้คุณดูว่าที่จริงมันก็กิน
โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการแนะนำตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ performance การทำงาน แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ในการใช้งานของผมรวมถึงการเล่นเกมด้วยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ยังไม่ได้ Review ในเวอร์ชันของ iPad OS 18 ซึ่งเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะครับ ขอเล่นก่อนนะครับ ตอนนี้ในที่คุณเห็นเป็น iPad OS เวอร์ชัน17.5.1 ก็เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชันที่มีความปลอดภัยสูงอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ว่าถามว่าทำไมถึงเลือก iPad นะครับ ก็ต้องยอมรับความจริงอยู่ข้อหนึ่ง iPad นั้นก็เป็น Tablet อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำงานได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ จุดเด่นการทำงานอะไรต่างๆลื่นไหล แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานกับแอปพลิเคชันได้ค่อนข้างหลากหลายอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ Android ก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็ตาม แต่ว่าถ้าเทียบกับเรื่องของบางอย่างนะครับ iPad ก็ยังตอบโจทย์ได้ดี เช่นตัว Photoshop เนี่ยให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณแล้วว่าคุณจะอยากจะใช้งานแบบไหน iPad สามารถที่จะใช้งานแบบ Multi Window ได้หลากหลายหน้าจอ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อิสระเหมือนกับเวอร์ชันของ Tablet ตัวอื่น ดังนั้นถ้าคุณลองศึกษาแล้วก็ไปลองเล่นหน้าร้านดูเยอะๆ คุณก็อาจจะรู้ว่ามันตอบโจทย์กับคุณหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าเทียบกับรุ่น Pro เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวรุ่น Pro เราจะมี Review ให้ดูแน่นอนเร็วๆนี้นะครับ แต่สำหรับตัวนี้ผมคิดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะแค่ 256 พอ เพราะว่า 512 ก็แอบเยอะไปนิดหนึ่ง แล้วก็ราคาเครื่องรวมกับอุปกรณ์เสริมเนี่ยเบ็ดเสร็จก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่จะไปเลือกซื้อ iPad ก็
ดูงบประมาณตัวเองให้ดี แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ